น้ำแดงเกิน
แก้มน้ำด้านแดงใคร ไปไปดิขึ้นรถ
เดี๋ยวเลย
ไปขึ้นรถ นี่ไงหมารู้เรื่องกับคนอีกไปขึ้นรถ
เขาก็จ่ายให้เสร็จก่อนเนาะ
ขึ้นรถไปเที่ยว ขึ้นรถไปเที่ยว นี่เป็นไงเตรียมพร้อมสะบัดขุยเรียบร้อย
อันนี้ไปด้วย
ไปเที่ยวไปไปเที่ยว ไงไปเที่ยว โอ้โหเดินขาลื่นขาลื่น ขณะนี้แล้วก็กำลังจะเช็คเอาท์นะฮะตอนนี้รอ รถเฟอร์รารี่มารับกระเป๋าอยู่นะครับตอนนี้ เป็นเฟอร์รารี่ คันแรงนะฮะนี่ตอนนี้เราเก็บของเรียบร้อยแล้ว ใช่เป็นเฟอร์รารี่ นี่ตอนนี้แม่ก็ห่อวาฟเฟิลไปกินด้วย
มาแล้วมาแล้วพ่อ
ไหนเฟอร์รารี่
ตีโค้งมาแล้ว
อ๋อนั่นไงเฟอร์รารี่มาแล้ว โอ้โหเฟอร์รารี่ล้อแดงนะฮะเป็นล้อขอบอัลลอยนะฮะ เป็นล้อแดงมาแล้วฮะเฟอร์รารี่ไปขึ้นรถไปเที่ยวไป ไปเที่ยวขึ้นรถไปเที่ยว
มันเกินมาเหรออันนี้มันมีถุงเกินมาเหรอ
นี่ฮะตอนนี้เฟอร์รารี่มาแล้วนะฮะ มาแล้วไปไปเที่ยว ขึ้นรถไป ตอนนี้ก็กำลังยกของขึ้นเลยฮะเดี๋ยวเราจะไปสตาร์ทรถรอนะตอนนี้ก็พากะเพราออกมา <laughs> ออกมาเดินขึ้นรถก่อนพาเขาเดินเล่นกันดีกว่านี่มะม่วงร่วงเพียบเลยนะ ต้นดกมากเดี๋ยวเราจะต้องไปปลูกที่นครนายก ที่นครนายกเรามีอยู่หลังหนึ่งนะฮะยังไม่ได้จัดสวนเลย บ้านก็ กำลังแก้ไขทั้งส่วนที่มันทั้งส่วนที่ช่างเก่าทำไว้ไม่ดีนะฮะที่นครนายกก็ว่าจะปลูกต้นมะม่วงแบบนี้เลย ต้นอย่างนี้ใหญ่ๆนี่นะฮะ ตรงนี้ก็พื้นที่ก็กว้างดีนะฮะประมาณ เออน่าจะประมาณอ้าว ที่นี่น่าจะประมาณสี่ไร่เพราะของเรามันครึ่งหนึ่งของที่นี่สองไร่ นี่ไง เบอร์รี่เรียกน้องหน่อยเร็ว วิ่งเล่นเขาหน่อย เฮ้ยเขาอยากวิ่งอ่ะกูพาเที่ยวเที่ยวเที่ยวขึ้นรถขึ้นรถ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไม่ทันน่ะ
รองเท้าไม่เข้าล็อกอ่ะ
รองเท้านี้มันใส่ไม่ดีหรอก มันไม่เหมาะกับใส่เดิน มันจะเจ็บตรงที่เราหนีบอ่ะ
หนูมีแค่รองเท้าอันนี้หนู
อืม เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะหูยแม่ มะขามนี่มันต้นเก่าแก่นะต้นใหญ่เบ้อเลยดูดิ ต้นใหญ่มากเป็นต้นมะขาม ไม่ชิงช้าเดี๋ยวแม่จะลองนั่งชิงช้าแล้วก็ลองแขว่งดูว่าจะเป็นยังไง
แบนตัดเลยค่ะ
โอ้โห
ได้ไหม
ได้ โอ้ยแม่จ๋าเอาเผาไปนั่งด้วยได้ไหมคะแม่คะ
โหลดจริง
<laughs>
มันเกลียวอยู่ เดี๋ยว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 เอาเกลียวออกก่อน
ยาฮูโอ้โหเอาแขวงขาหน่อย
หมุนแล้ว มันหมุนแล้ว
อ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ ต้นใหญ่มากต้นมะขามเทศเนี่ยไม่ใช่มะขามเทศมะขามเปราะ
พ่อดูนี่
แต่มันเขียวๆเนาะโอ้ลมแรงมากเลย
หลังนี้กับหลังนี้ติดกัน
ยาฮู โอ้หมุนโอ้
พ่อเนาะหลังนี้กับหลังนี้ติดกัน
ลมแรงอ่ะโหลมเย็นสบายจังเลยอ่ะแม่แม่หันหน้าท้าลมหน่อยแล้วก็ทำเงี้ย อ่า เย็นจังเลย
ถึงวังลีจังเลย
จ้า
ยังไม่มีวัน
ถ้าไม่มีต้นไม้ใหญ่ร้อนจีเลยนะบ้านเรา
ยังลงไม่ได้ไง
ลงได้แล้ว
ไม่ได้
มันลงได้แล้วคือกว่าจะเสร็จมันก็แข็งแรงยึดรากพอดี อ้าวหมาหายอ่ะอยู่นี่โอ้ลิ้นยาวลิ้นยาวมากแม่ ดูดิ
เป็นห้อย
อุ้ยเฮ้ยมันโดดดึงอ่ะ
ลี่มันลอกแล้วลี่
อะไรลอกเล็บ
เอามะขามใส่มะขามกินเลย
ลองดู มีไม้ไหม
เฮ้ย รีบกินได้ไหมอ่ะ
นี่ไงตรงเนี้ยมันจะเขียวๆจะเปรี้ยวๆมันจะเปรี้ยว
รีบกินได้ เอาเอาเปรี้ยวๆ
เนี่ยตอนนี้แม่ก็ใช้วิชาใช้วิชาเก่านะฮะ
กินได้ทั้งเปลือกเลยใช่ไหม
นี่มองไม่ได้
แม่ต้องอุ้มลี่แม่ต้องอุ้มลี่
แม่เตี้ย
นี่ไงไม้
เอาเอื้อมเอื้อมสองคนเลยเอื้อมหยิบสองคนเลย
เอื้อมไม่ได้
ลองดูต้องลองลองเอื้อมดูก่อน
นี่ไงนี่ไง
กระโดดเลยกระโดดกระโดด
เอา ได้ หาพิกัดใหม่
สอยเลยแม่สอยเลย
โอ้ยมันห้อยอยู่นี่ แม่อยากใช้ไม้ที่มัน
<laughs> เอื้อมมือกระโดดดึง
ถ้าโดด
เอาสามฝักเลยใช่ไหม
เอาเลย นี่จะกินหมดเลย
แค่ตัวเบาโอ้
เฮ้ย
พ่อเป็นวิชาตัวเบา
คือตอนเนี้ยตอนอ่อนน่ะมันจะเปรี้ยวพอตอนแก่จะเป็นมะขามเปราะ เนี่ยมันจะเป็นมะขามเปราะมันจะแบบหวานๆอ่ะ
แต่มันมันมีอะไรอะขน
เนี่ยแหละมะขามเป็นอย่างนี้
กินได้ใช่ไหม
กินได้มันจะเปรี้ยวมากเลยนะพอบอกจะกลับบ้านไอ้พาวรีบสำรวจเลย
เออวง
วันธรรมดาไม่มีใครพานมาไง
ก็ไม่พามันมากันพวกนี้ต่อเตอติ๊กอย่างเดียว
เออไม่รู้ใครชวน
ใช่
เอาไอ้นั่นดิดิเดี๋ยวไปเอาน้ำขวดละ
ไปไปหาไป
เนี่ยพ่อปล่อยลมยางให้ก่อนไป
เฮ้ยไม่
เดี๋ยวพอนะค่อยสูบใหม่
ไม่ไม่ต้องปล่อย
เอ้ยแม่มันมันแม่มันปล่อยอีกแล้ว
มันจับจองพื้นที่อยู่แล้ว
ไม่ต้องปล่อยอันนี้นะ
ขึ้นรถไป กะเพราเนี่ยเขาจะได้เขาจะได้เรียนรู้คำศัพท์ อย่างเช่นไปเที่ยว คอย กิน
ไปพอเที่ยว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 
กินหนมอย่างเงี้ย ไปเที่ยวขึ้นรถอย่างเงี้ยเขาจะเข้าใจความหมาย อย่างมานี่ไปอย่างเงี้ยเขาเข้าใจเพราะเราสอนเขาทุกวัน สอนจนให้เขาเคยชินกับคำพูดนะฮะเขาก็จะเข้าใจเนี่ย คำว่าขึ้นรถเนี่ยเขาก็เข้าใจคำว่าไปเที่ยวเนี่ยเข้าใจเนี่ย เนี่ยเขารู้ว่าจะได้ไปข้างนอกเนี่ยเขาดีใจเขาชอบเที่ยวเขาเป็นหมาชอบเที่ยว
ทำหมา
นี่ไง
แต่กะเพราชอบเล่นกับหมาใหญ่แต่หมาเล็กมันกลัว
<laughs>
ทำไม ไปไปไปเที่ยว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 พาไป
เนี่ย เนี่ย
ไปเที่ยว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 
ขึ้นรถ ดึงขึ้นไปแล้ว